แม่ค้าหน้าหวานมานั่งขายบอนเอ้ยขายกี่บาทครับ กี่บาท ขายกี่บาทเนี่ย ขายไหม ขายปะ ไปเที่ยวก็ มีแต่คนมาดูยายพินพี่สาวยายพินเป็นห่วง งอนงอนงอนแม่ค้าหน้าหวานไปนั่งขายบอน วันเนี้ย ขายข้าวได้100,000ซื้อบอนหมดเลยจ้ะ เหมาบอนมา100,000เนี่ย มีหลายตัวนะไม่ได้มีแค่นี้นะ100,000อะจ้ะ อาชีพใหม่เนาะ
ทำไม
เหรอ
ไปไหนกัน
ไปซื้อ เครื่องตัดหญ้ากัน ตัดหญ้าตัดที่เคลียร์พื้นที่อาชีพใหม่
อ๋อน้องแดงไปด้วย
แม่ค้าหน้าหวานมานั่งขายบอนไปละ ขายข้าวทำนา4 เดือนขายข้าวได้100,000หักทุนหักกำไรแล้วเสมอตัวมีกำไรนิดหน่อย เอาไปลงทุนต่อเราจะต้องไอ้นี่ คนเราจะอยู่เฉยไม่ได้เนาะต้องไปต่อจ้ะ ก็เลยไปลงทุนซื้อบอนมา ไม่ได้มีแค่นี้นะจ๊ะมีอีกหลายที่จ้ะหลายจุดหลายที่ และดูไอ้ทองหย่อนขี้อิจฉา ทั้งอื่นก็ไม่นอนมานอนเฝ้าบอนอยู่เนี่ย มีหลายตัวจ้ะหลายตัวหลายต้นจ้ะ บอนกาบก็มี ยายพินเหมาสวนเลยจ้ะ เหมากันเป็นกระถางว่างกันเป็นกระถางกระถางไม่มีหัวก็นับมาด้วยเนี่ย มีอยู่2กระถางไม่มีหัวไม่มีต้น
อ่ะแล้วเขาเอาเงินทำไมอ่ะ
ก็ว่ากันเป็นกระถางตกลงนับกันก็เป็นกระถาง ก็จับกระถางแรกอะมันก่อมันมีหัวไงมันไม่มีต้นแต่มันมีหัวอีก2กระถางเราไม่ได้เขี่ยดู ว่ากันไปเป็นกระถางกระถางเราอยากได้เนาะ อยากมีอาชีพนะจ๊ะ ดู เดี๋ยวให้ดูบอนกาบ บอนกาบมีมา2ต้นโอ้โห เพื่อนๆเนี่ยสีขาวยังยีพินก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะเนี่ย สวยจริงไหม บอนกาบสีขาวแล้วบอนรูปถ้วย ไหนล่ะยายพินแอบไปตรงไหนกลัวมันโดนความร้อน เป็นกลวยถ้วยเลยจ้ะ นี่ บอนกาบเป็นกลวยถ้วยเลยทรงเดียวกันนี้นะจ้ะเดี๋ยวพี่น้องให้ดูจ้ะเนี่ย เพื่อนๆดูนะ อย่างกับไอ้นี่เลยเนี่ยอึ๊บ นี่จ้ะเห็นไหม เป็นกลวยเลยจ้ะเนี่ย เป็นถ้วยเลย อย่างถ้วยกาแฟเลยจ้ะเนี่ย ตรงเดียวกับต้นเนี้ย บอนสวยมากๆจ้ะเดี๋ยวพินเก็บก่อนเนาะ โอ้โอ้ พี่น้องยายพินเข้ามาดูกันเป็นแถวเลยไม่เคยเห็นว่าลงทุนขนาดนี้เนาะ ยายพินก็คิดว่า เงิน100,000นะถ้าทำนาก็ทำได้20 ไร่จ้ะแต่ตอนนี้มันทำนาไม่ได้ก็เลยเอาเงินแสนนั้นมาต่อยอดเนาะ พามาดูอีก ไอ้ทองหยอดมันไม่ห่างกายยายพินเลย ดูเนี่ย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ดูเนี่ย นี่ชายชน บอนนี่ไม่ได้อยู่ในตู้นะมีบอนอยู่ในตู้อยู่ประมาณ20กระถางจ้ะบอนเล็กๆที่อยู่ในตู้นอกจากนั้นเป็นบอนไอ้นี่ทั้งนั้นเลยจ้ะ บอนมีหัวทั้งนั้นเนี่ยเห็นต้นเล็กๆเนี่ยดูหัวนะเบิ่มๆทั้งนั้นเลยจ้ะ หัวใหญ่ไม่หนอเนี่ยดูเนี่ยดูต้นเล็กๆเนี่ยเขามีหน่อนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย 1 2 3 4หนอเพียบเนี่ยข้างล่างอีกหนอทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่มันจะคุ้มหรือไม่คุ้มก็ต้องนั่นกันอีกทีเนาะ100,000แสนหย่อนหย่อนหน่อยหน่อย
มันร้อนจัดมันไม่เหี่ยว
มันจะเป็นแสนสุขแสนสบายหรือแสนจะอะไรก็ไม่รู้หรือจะแสนสาหัสยายพินก็ยังไม่รู้เนาะ แต่ก็ต้องลองจ้ะเนี่ยเห็นไหม มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเจ้าของเขาเบื่อเขาโละสวนมาเนี่ย
นี่อะไรนะเนี่ย
ไอ้นั้น ไม่ใช่มันมาเขาเจ้าของเพราะมันไม่ใช่มากกหลงแต่มันไม่ใช่กกหลงเพราะมันมีหูข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวจะพินให้ดูใกล้ๆเนี่ย กกหลงมันจะไม่มีหูใต้ใบเนาะแล้วมันสีแดงจ้ะเนี่ย หูใต้ใบเพียบเลย เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หู ถ้าใบไหนงามๆจะมีหูเลยจ้ะเนี่ย เห็นไหม
ไหนหูมันยังไง
นี่ไงเรียกหูเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหเนี่ยของราคาเป็นแสนแถมหนอนมาจับได้3
เออ
ตัวแล้วหนอนน่ะ
ไหนหูยังไง
นี่ไง ทางอีไหนงามนั่นจะมีหูใต้ใบนี่ไง
เอออ๋อ
นั่นเนี่ยสวย เหมือนก๊กหลงแต่มันแดงสวยมากเลยเดี๋ยวจะพิน
ผมบอกมันไม่มีหู
ก๊กหลงไม่มีหูแต่นี่มีหูใต้ใบแล้วแดงสวยมาก จะพินพาไปดูใกล้ๆเนาะ สวยจริงอะจ้ะ หนอนมันเยอะ
หน่อนั่น แล้วหน่อจังเลยเนาะ หน่อมันเยอะนะน่ะเนาะ
หน่อเยอะหนอนเยอะ
แล้วนี่อะไรจะสีอย่างเงี้ย
ไม่รู้นะอีนั้นนะมันสวย
เออ
เนี่ยดูหัวเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
นี่ก็สวยนะเนี่ย
พร้อมแตกหน่อพร้อมผ่าเลย ก็ยายพินก็บอกเขาขายมาให้อีเนี้ยมันใช่ทศกัณฐ์ไหมเพื่อนๆเนี่ย ยายพินก็ยังสงสัยอยู่ มีมา2 ต้นจ้ะ ยายพินก็ว่าน่าจะเป็นทศกัณฐ์เพราะยายพินก็เพิ่งหัดเลี้ยงเนาะก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าหน้าตาบอนเป็นยังไง เนี่ย ใหญ่เบิ่มเทิมเลยแล้วอีเนี้ยมันเป็นบอนที่ว่า บอนเลี้ยงยากเนาะบอนทรงเนี้ย แต่สวยจริงจ้ะ แต่ฮกหลงอะมันก็มีมาเยอะหน่อยนะเพราะว่าเขานับกันเป็นกระถางฮกหลงฮกหลงนับเท่ากันหมดจ้ะ ยิ่งชายชนนะหัวอย่างกำปั้นเลยเดี๋ยวยายพินจะพาไปดูเพื่อนๆไปดูพี่สาวยายพินกลับแล้วเมื่อกี้น้องสาวมา แม่มาน้องสาวมาพี่สาวมามันเป็นการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่เลยไง ลงทุนเป็นแสน แล้วอันนี้แสนคำเมือง เนี่ยฮกหลงที่ยายพินบอกน่ะถ้าเขาอยู่เดียวๆแล้วเนี่ยดูสีเขาเนี่ย เห็นไหม สวยมากจ้ะเนี่ยเขาจะมีหูใต้ใบนะเห็นไหม มาในนามฮกหลงแต่เจ้าของเขาก็บอกว่าไม่ใช่ฮกหลงนะแต่ตอนแรกที่ยายพินไปดูครั้งแรกยายพินว่าฮกหลงยายพินนับมาเป็นฮกหลงเลยแต่ไม่ใช่จ้ะ เขามีหูแล้วดูนะที่เขากัดสีเต็มที่แล้วนะเพื่อนๆ จ้ะ เนี่ย เขาจะกัดเป็นแดงจ้ะไม่ใช่ไอ้นี่ ไม่ใช่ชมพูอย่างฮกหลงนะ แล้วก็ได้บอนเล็กบอนอะไรมาอีกได้บอนเหลืองมาต้นหนึ่งจ้ะ <laughs> โอ้ยอย่าพินจะหงายท้องลื่นเนี่ยนะบอนเหลืองอยู่ข้างในอะจ้ะ เห็นไหม มีบอนเหลืองมาต้นหนึ่งจ้ะ เหลืองก้านดำมาจ้ะ ยายพินก็ยังไม่รู้จักชื่อเนาะเดี๋ยวยายพินต้องมาเคลียร์ให้เสร็จกันวันเนี้ย เพราะเงินทุนมันเยอะจ้ะ ดูชายชนนี่เพื่อนๆ โอ้ปู่เลยเป็นรุ่นปู่เลยอะจ้ะหัวยังเบ้อเร่อเลยอะ ฮะ ใหญ่กันนี่มีอีกไหมหัว เนี่ย เพื่อนลองดูนะ ว่าหัวใหญ่ขนาดไหนอะโอ้ เนี่ย โอ้ยายพินนึกว่าหัวบอนที่แท้ไม่ใช่เป็นกิ่งไม้เอ้ย แต่หัวก็ใหญ่อยู่เนี่ย นะจ๊ะ ปูชายชนเลยจ้ะ ยายพินก็ชอบเอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มโอ้โห หัวนี่สุดนิ้วยายพินยังไม่สุดหัวเลยจ้ะเนี่ยนี่นิ้วยายพินทะลุไปยังไม่ถึงโคนหัวเลยเนี่ยเนี่ยจริงๆเนี่ย แหย่ข้างนี้สิเหมือนยายพินไปซื้อตลาดนัดเอานิ้วแหย่ลงไปโอ้โหนี่ก็หัวนี่ก็หัวพอมาถึงบ้านไม่ใช่แล้วโอ้โหเพื่อนๆนี่ เนี่ยนิ้วยายพินดียาวขนาดนี้ยังไม่สุดหัวใจยังไม่ชนกันเลย ใช้ชนของแท้ และนี้แสนคำเมือง แสนคำเมืองก็มีอยู่สองกระถางจ้ะ ไอ้นี่ อะไรก็ไม่รู้ยายพินก็ไม่รู้จักชื่อเนาะแต่อยากได้จ้ะ อยากได้มาเป็นอาชีพเนาะ แต่ถามว่าแสนนึงนี่เงินเยอะไหมเยอะนะจ๊ะ แต่ถามว่ายายพินเคยทำอะไรขาดทุนไหมแสนนึงอ่ะก็เคยลงทุนทำนานะยายพินจะลงทุนทำนารอบนึงเนี่ยก็ลงทุนแสนฝ่าจ้ะ เนี่ย เพื่อนๆคอยดูนะเนี่ย มันสวยจริงจ้ะ กิ๊บกิ๊บเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้ยายพินให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินเอาให้ดูใหม่หมายว่ามีตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยน้อยๆอย่างนี้ก็นับราคาเท่ากันนะที่ไม่มีต้นเลยก็นับเท่ากันจ้ะเหมากันเป็นกระถางกระถางว่าไป แต่ยายพินก็ไม่คาใจกับเขาแล้วเพราะบางกระถางมันก็มีสองต้นมั่งอย่างอันเนี้ยนะ อันนี้มันก็มีสองต้นจ้ะเนี่ย เนาะเราก็ หนักบ้างเบาบ้างก็เอาภัยกันเนาะเนี่ย เนี่ยจ้ะ นี่ก็ นะ สวยจริงจ้ะ อันนี้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ยายพินก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะจ๊ะ เนี่ย แล้วลูกบอนเล็กๆเล็กๆที่พี่เขาผ่าไว้ก็เยอะเลยเนี่ย ยิ่งบอนถ้วยนะบอนนี่เนี่ยบอนกาบนะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ไอ้ตัวเนี้ยน่ะ ยังไงยายพินก็ขอขอบคุณนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้ยายพินกันมาตลอดเนาะ เป็นการลงทุนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรให้ยายพินกันมั่งนะ ยายพินได้มีกำลังใจทำคลิปจ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ โอ้ยยายพินจะทำไงดีเนี่ย